สวัสดีค่ะแม่น้องนะคะ วันนี้แม่น้องจะมาแนะนำอาหารฤทธิ์เย็น ดับพิษร้อน ตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ อาหารผักผลไม้และสมุนไพรที่ช่วยลดธาตุไฟในร่างกาย การเลือกรับประทานอาหารที่มีฤทธิ์เย็น จะเป็นตัวช่วยที่ดีในการดับพิษร้อน และลดการสะสมของความร้อนในร่างกาย ซึ่งรายการอาหารที่จะแนะนำมีดังนี้ค่ะ อาหารที่มีรสจืดและเย็น เช่น ไก่ตุ๋นฟักเขียวมะนาวดอง ผัดบวบใส่ไข่ แกงจืดตำลึงใส่หมูสับ และแกงจืดผักหวานบ้าน ช่วยทำให้ร่างกายเย็นลง ดับพิษร้อนที่สะสมในร่างกาย ลดอาการเป็นไข้ และตัวร้อนได้ค่ะ อาหารที่มีรสขมเล็กน้อยถึงปานกลาง เช่น ต้มจืดมะระจีนยัดไส้หมูสับ ไข่เจียวดอกแค และใบบัวบกผัดไข่ ก็จะช่วยระบายความร้อน ขับของเสียและถอนพิษไข้ที่สะสมในร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกลุ่มผักและผลไม้และน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น ก็จัดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยลดธาตุไฟในร่างกายได้เช่นกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มผักที่มีฤทธิ์เย็นได้แก่ ฟักเขียว บวบ ตำลึง ใบเตย รางจืด แตงกวา มะรุม และกระเจี๊ยบเขียวค่ะ กลุ่มผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นได้แก่ แตงโม แคนตาลูป เมลอน แตงไทย ชมพู่ แก้วมังกร และมังคุดค่ะ ในส่วนของน้ำสมุนไพรได้แก่ น้ำใบเตย น้ำเก๊กฮวย น้ำใบบัวบก น้ำว่านหางจระเข้ และน้ำรากบัวค่ะ มีอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อลดธาตุไฟในร่างกาย อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ได้แก่ อาหารที่รสจัด หรือเผ็ดจัด หวานจัด มันจัด และเค็มจัดนั่นเองนะคะ เพราะจะไปกระตุ้นธาตุไฟให้กำเริบมากขึ้น ทำให้เกิดอาการร้อนในอักเสบ และแผลหายช้าได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแนะนำน้ำสมุนไพรที่ควรรับประทานในช่วงอากาศร้อนๆนะคะ